โอเคค่ะ วันนี้นะคะเอด้าก็จะพาทุกคนไปสมัครเรียนปริญญาตรีกันนะคะ อันนี้เราจะสมัครผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็เอด้าใช้เป็นแท็บเล็ตในการสมัครนะคะ iPad นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นสมัครออนไลน์นะคะ ปริญญาตรีส่วนกลาง ส่วนใครที่สมัครส่วนภูมิภาคนะคะ ก็คลิกที่ส่วนภูมิภาคนะคะ กดไปที่รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้จะเป็นการสมัครครั้งแรกของเอด้าเหมือนกัน โอเค ต่อไปนะคะ แล้วก็คลิกที่สมัครเรียนนะคะ อันนี้แล้วก็อ่านนะคะ เราจะกด next ไปเลยอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้นะคะ โอเค ยอมรับนะคะ โอเค อันนี้เป็นหนังสือยินยอมให้เก็บแล้วก็ใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแก่บุคคลที่สามนะคะ ยอมรับชิปนะคะะมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ใครที่สมัครแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะคะ Pre-degree ก็จะเป็นใช้วุฒิม สาม ในการสมัครเรียนนะคะ แล้วก็สมัครแบบปกติไม่เทียบโอนนะคะ ก็คือใช้วุฒิม หก หรือว่าสูงกว่าวุฒิม หก แต่ว่าไม่เทียบโอนสิทธิ์อะไรเลยนะคะ ก็กดอันตรงกลาง แต่ว่าถ้าใครอยากเทียบโอนนะคะ ก็ให้เลือกอันสุดท้ายนะคะ ของเอด้าจะไม่ใช้สิทธิ์เทียบโอนนะคะ อันที่ดอกจันสามดอกเนี่ยก็จะเป็นอันที่เราต้องกรอกนะคะ มีทั้งหมดประมาณนี้ เลือกคณะนะคะได้จะลงคณะวิทย์นะคะ สาขา มีนี่ด้วยนะ แพทย์แผนไทย แต่ว่าไม่เป็นไร หลังจากที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดดำเนินการต่อค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเลือกวิชาที่เราจะลงเรียนไปนะคะ วิชาที่เราจะลงเรียนเนี่ยก็จะมี วิชาอะไร ประมาณนี้ โอเค อันนี้ที่อยากจะให้ดูนะคะ ก็คือวันที่สอบแล้วก็คาบที่สอบด้วยนะคะ จะมีทั้งหมด สาม คาบ A B C คาบ A ก็คือคาบเช้า คาบ B ก็คือภาคบ่ายนะคะ แล้วก็ C ก็คือค่ำเลย อันนี้เป็นคาบที่สอบนะ ก็เลือกเอาของเอด้าจะเป็นคาบ B ซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีอันที่อันนี้ที่เป็น A B เราไม่สามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นคาบ A หรือคาบ B แต่ว่าเขาจะเลือกให้ตอนที่ใบออกแล้วนะ โอเคเราจะลงทั้งหมด สิบแปด หน่วยกิตนะคะ จริงๆอ่ะมันลงได้ไม่เกิน ยี่สิบสอง นะ แต่ว่าเทอมแรกนะคะ เขาจะกำหนดมาให้แค่แบบ สิบแปด ถ้าสมมติว่าใครอยากเพิ่มไปให้ถึง ยี่สิบสอง เนี่ย ก็คือจะต้องรอช่วงที่รับสมัครนะคะ ช่วงรับสมัครเพิ่มลดอะไรแบบเนี้ยก็สามารถได้ได้จะ ชำระด้วย คิว อาร์ code นะ ดำเนินการต่อปึ๊บ ก็ทั้งหมด สามพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ก็เช็ค detail ทั้งหมดด้วยนะ โอเค แล้วเราก็คลิกดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เรากรอก อ่า โอเคค่ะ ก็ให้เรากรอกทั้งหมดนะคะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยอะไรให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกดคำว่าดำเนินการต่อปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ ก็กรอกทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เช็คความเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ก็กดดำเนินการต่อค่ะ ก็คือให้ใส่ชื่อพ่อแม่นะคะ บิดามารดาลงไป กดดำเนินการต่อค่ะ มาที่ตรงนี้นะคะ สาขาข้อมูล เอ่อ สาขาอะไรอ่ะ อันนี้คือวุฒิที่เราใช้อ่ะนะ ข้อมูลของวุฒินะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ใส่ที่อยู่ของเราลงไป เสร็จแล้วก็ดำเนินการต่อค่ะ เพศหญิง ดำเนินการต่อค่ะ ศาสนาอิสลาม ดำเนินการต่อค่ะ ปัจจุบันเป็น เอ่ม เป็นอะไรดีล่ะ โอเค หน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนอะบันทึกแท็บนะคะ username หรือว่า password ไปด้วยนะคะ เพื่อเข้าในระบบในครั้งต่อไปนะ
ก็อัปโหลดทุกอย่างไปนะคะ อันนี้บัตรประชาชน ก็อัปโหลดบัตรประชาชนลงไปดึ๊บนี้ด้านหลังนะคะ แล้วก็กดอัปโหลดเรียบร้อย หลังจากนั้นลงมาข้างล่างสุดยืนยันเอกสารนะคะ สแกน คิว อาร์ code จ่ายตังค์นะคะ อันนี้เราก็จะต้องมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนสักนิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ้ะ โอเค เรากดที่สถานะการสมัครนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็มาอัปโหลดเอกสารการสมัครอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่เอกสารการชำระเงินสุดท้ายใช่ไหม เลือกไฟล์นะคะ ได้เลือกอันนี้ แล้วก็อันนี้ปึ๊บ แล้วก็อัปโหลด จากนั้นก็ยืนยันเอกสารนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการ เอ่อ ตรวจสอบอะไรอย่างนี้ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่